ในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ฮะ
ค่ะ แต่คือคนอื่นเขาเอาไว้เพื่อทำการเกษตรไง
ใช่
อันนี้มีไว้ปาดคอคนนะคะ
มีเรื่องก็เลยพกมากลายเป็นอาวุธฆ่าคนตายฮะ
เข้าเมืองกันหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยจรัญสนิทวงศ์ก็ไม่ได้ไกลเราด้วยนะถนนมันก็ไม่ได้กว้างหรอกค่ะเวลาไปเนี่ยขับรถก็ต้องแบ่งๆกันไปแต่ว่าครั้งนี้รถใหญ่เขามาเจอกันกับรถหรู
อ่ะชวนลงใต้ต่อไปดูในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกันนะครับคุณผู้ชมครั้งนี้แก๊งรุ่นพี่ลากรุ่นน้องไปกระทืบฮะแล้วความโหดคือเอารองเท้าเนี่ยมาตบหน้าตบไปหลายทีพร้อมกับยกพวกรุมกระทืบครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่ากูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าห้าวในเมื่อห้าวนักกลางนักก็ต้องเจอแบบนี้ครับ โตขนาดนี้แล้วมันยังคิดไม่ได้เนี่ยบอกเลยต่อไปมันก็คิดไม่ได้ครับ
โอ้แล้วถ้าเกิดว่าในอนาคตนะมีอาวุธเข้าถึงมืออีกอะไรอีกอ่ะ
นี่มีปืน ไม่ว่างนะช่วงนี้ไม่ว่างคือสภาผู้แทนราษฎรไม่ว่างที่จะแก้ไขกฎหมายอะไรตีกันยกใหญ่แล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันไปก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหวังว่ากฎหมายมันจะดีขึ้นตามทันสมัยตามสมัยนิยมแต่ปรากฏว่ากฎหมายก็ยังคงล้าหลังแบบนั้นไปครับวัยเบญจเพสคือเท่าไหร่นะฮะ
25 35 45
เหตุการณ์นี้เคราะห์ร้ายไม่เกี่ยวเบญจเพสเลยฮะเพราะว่าอายุ 26 แล้วด้วยแต่จริงๆมันรอยต่อพอเป็นรอยต่อกับเกิดเหตุการณ์ร้ายๆกลางดึกคืนที่ผ่านมามีหนุ่มไม่รู้ท่าไหนบิดมอเตอร์ไซค์ฝ่าไอแนวกั้นเข้าไปแล้วตกท่อร้อยสายลึกเกือบจะ10 เมตรได้ตกลงไปไม่แน่ใจว่าตายตั้งแต่ชนหรือตายตอนหล่นหรือตายตอนจมน้ำข้างล่างฮะ
กั้นแค่เป็นกรวยอย่างเดียวใช่ไหมคะ
มีกรวยมีรั้วเหล็กเลยฮะมีรั้วที่เป็นปูนเลยด้วยซ้ำไป
แล้วอันนี้ทำไมหลุดเข้าไป
ไม่แน่ใจว่าไม่รู้ท่าไหนถึงทะลุลงไปได้ถึงขนาดนี้ฮะ
วันนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะคะสลับไปดูเรื่องราวของการทำธุรกิจกันหน่อยคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะรู้เลยค่ะว่าการทำธุรกิจมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคุณผู้ชมท่ามกลางคู่แข่งที่เต็มไปหมดเลยในท้องตลาดค่ะคำถามก็คือแล้วเราจะทำธุรกิจยังไงให้ผู้บริโภคเขาเลือกเรานะคะหนึ่งในไอเดียทางธุรกิจที่มาแรงในยุคนี้ก็คือการสร้างแบรนด์ที่ใส่ใจเรื่องของความยั่งยืนค่ะแต่ว่าไม่ต้องกลัวว่าจะยากนะคะเพราะว่าถ้าใครสนใจสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมพร้อมจะเป็นเพื่อนสนิทกับ SME ให้ความแนะนำด้านความยั่งยืนค่ะ
การทำธุรกิจในยุคนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายท่ามกลางคู่แข่งที่เต็มในท้องตลาดคำถามก็คือเราจะทำอย่างไรให้ผู้บริโภคเลือกเรา Candleful คือแบรนด์เทียนหอมที่ใส่ใจในเรื่องของความยั่งยืน และความยั่งยืนนี้ไม่ได้หมายถึงแค่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีต่อเราและดีต่อโลก แต่ยังใส่ใจกับชาวบ้าน สร้างงาน สร้างอาชีพให้แก่ชุมชนที่เชียงใหม่อีกด้วย
ตัวดีไซน์กล่องของเราเนี่ยเป็นเทียนหอมถั่วเหลืองบรรจุในกล่องไม้สัก ตัวฝาเนี่ยสามารถหมุนได้ 360 องศาเลยนะคะ ในส่วนของตัวเทียนนะคะ เราได้มาจากตัว Essential Oil แล้วก็ Soy Wax ซึ่งตัวนี้ค่ะ จุดเด่นของเขาคือ เราสามารถใช้ทาผิวได้ค่ะ
การทำธุรกิจ Candleful ไม่ได้ทำแค่คนเดียว แต่ได้รับการสนับสนุนภายใต้โครงการการขับเคลื่อนการส่งเสริมธุรกิจสีเขียว โดยสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม โดยเฉพาะการเข้ามาช่วยดูแลให้ผู้ประกอบการ SME สามารถมีหน้าร้านขายของที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำในไทย อย่างสยาม Discovery และไอคอนสยาม
ทางสสวก็มีมาตรการหลายอย่างนะคะ โดยเฉพาะการสนับสนุนส่งเสริม SME ในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆ SME ที่มีศักยภาพเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปขายของหรือว่าเจรจาธุรกิจทั้งห้าง Modern Trade ต่างๆเนี่ยเราได้เชิญมาแล้วก็นอกจากนี้ยังมีสถานที่ให้ SME ได้จัดจำหน่ายเป็นแบบมีทั้ง B2B นะคะแล้วก็ B2C ด้วย
ใครที่อยู่ในจุดเริ่มต้น และอยากจะเริ่มต้นธุรกิจ สสว เป็นตัวเลือกแรก ๆ เลย ที่คุณสามารถไว้ใจได้ เพราะเขามีทั้ง coaching คอยให้คำปรึกษา มีทั้งคลาสที่ให้คุณได้เข้าไปอบรม ให้คุณได้ความรู้ทั้งหมดเลยค่ะ
สนับสนุนโดย สสว สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม
นี่เพื่อนแท้ SME ของแท้เลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวพักกันครู่เดียวช่วงหน้าดูนักเรียนโหดในพื้นที่อุทัยธานีหน่อย คะแนนสอบออกมาได้ 18 เต็ม 20 ไม่พอใจเดินเข้าไปฟาดเข่าใส่ครูสาวจนซี่โครงหักเลยครับ
เก่งนี่
บ้าไปแล้วเหรอ
3 14 15 โอ้โห
เปลี่ยน <laughs> เป็น
ดื่มดีโด
ดื่มมิโก้สู่จักรวาลฟูสตาร์รีบสแกนใต้ฝาลุ้นทองรวมมูลค่า 5,550,000 บาท รวยช่ำๆ happy ทุกวันถึง 31 ตุลาคม 2568
โรคร้ายมารุมกลางดึกทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยโอ้ยงั้นไปที่นี่สิ ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาเปิดกลางคืนเหมือนกลางวันเลยไม่ว่าจะมาตอนไหนสุขภาพของคุณมั่นใจได้ไม่ต้องรอถึงเช้าโรงพยาบาลเจ้าพระยา
ขวดใหม่เป๊ปซี่เต็ม10 10 บาทห้ามพลาด
ใหม่กระต่ายบินโททรล มีตัวยาบิสมัทซับซาลิไซเลตบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกท้องเสียท้องอืดคลื่นไส้อาหารไม่ย่อยและไม่สบายท้องใหม่กระต่ายบินโททรลบรรเทา5อาการไม่สบายท้องอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
รถจะติดไปไหนนี่วันอังคารฮะวันอังคาร
อังคารทั้งทีพลาด KFC ได้ไงดิวผู้พันวันอังคาร 10 ชิ้น 199 บาท ถึง 26 สิงหาคมนี้
ถ้าเป็นเรื่องเฟอร์นิเจอร์ต้องงานเฟอร์นิเจอร์แฟร์ตัวจริงเรื่องเฟอร์นิเจอร์และการแต่งบ้าน อย่าพลาดเฟอร์นิเจอร์แฟร์ 16-24 สิงหาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
เลือก S26 Go Pro UHT กล่องนี้ที่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ซื้อเลย
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กย15สิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกย15
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบรังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
แม่เหรียญแจกทองให้พี่น้องทั่วไทย
อร่อยแซ่บกับแม่เหรียญแล้วลุ้นทองตลอดปี รวม 200 รางวัล มูลค่ากว่า1,200,000 บาท ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 ตัดฉลากผลิตภัณฑ์แม่เหรียญชนิดใดขนาดใดก็ได้ เขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ส่งมาที่ตู้ปน134ปนสภาษีเจริญกรุงเทพ 10160 ส่งรอบไหนลุ้นรางวัลรอบนั้น
จับฉลากครั้งที่ 3 วันที่ 25 กันยายน 2568 ประกาศรายชื่อผู้โชคดี วันที่ 30 กันยายน 2568 ในรายการตามอำเภอจาน Facebook ตามอำเภอจานและ Facebook แม่เหรียญค่ะ
น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพ มีตัวยาพาราเซตามอลและคลอเฟนิรามีนมาเรเออ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ภูมิแพ้ทางเดินหายใจ ต้องอาเลนิกชนิดเม็ดอาเลนิกชนิดเม็ด มีตัวยาลอราทาดีน
ภูมิแพ้ดูแลด้วยอเลนิกชนิดเม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือก S26 Go Pro UHT กล่องนี้ที่ผสมอัลฟาสฟิงโกไมอิลิน สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ซื้อเลย
ไม่สบายปะเนี่ย ตัวร้อนนิดเดียว
ไม่ต้องฝืน ชั่วโมงนี้ต้อง Car for Cash พร้อมใช้
อนุมัติค่ะ
รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
Car for Cash เขาโอนเงินให้แล้ว
Car for Cash พร้อมใช้ รับเงินไวสุดใน 1 ชั่วโมง
สมัครเลย
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เจอคราบหนักใช้น้ำยาซักผ้าสูตรธรรมดา ขยี้แล้วแช่แล้วก็ไม่ออก ต้องนี่แวนิชจะคราบหนักฝังแน่น ใช้แวนิชเพียงหนึ่งช้อน พลัง Oxy Action ช่วยสลายคราบหนักฝังแน่น น้ำยาซักผ้าอาจไม่พอ ต้องแวนิช
เฮ้ย
แค่ฉีกแล้วก็จุ๊บแบบคนเท่ๆ จุ๊บแบบสาวโซเชียล จุ๊บแบบคน cool ๆจุ๊บแบบสาวหวานๆจะจุ๊บแบบไหนก็ปีโป้จุ๊บปีโป้จุ๊บอร่อยจุ๊บจุ๊บ
Euro.
ยาเอทิลแอลกอฮอล์ใช้ทำความสะอาดบาดแผลฆ่าเชื้อโรคแอลกอฮอล์แอลซอฟตราเสือดาวฉลากสีฟ้าอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกหลอด LED B1 อยู่เคียงข้างคุณไปยาวๆ หอมอร่อยใครๆก็ชงมาดื่มกันกาแฟแคทเธอรีนหอมอร่อยทุกซอง Hilux Revo แรงเหลือๆประหยัดเหลือๆ
8:21 นาทีกลับมาช่วงนี้ไปดูเหตุการณ์สุดสลดสยดสยองในพื้นที่ของปราจีนบุรีกันหน่อยนะครับชายเมาคนนี้เดินโซซัดโซเซอยู่ริมถนนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยพยายามจะพาเขาเข้าริมทางแล้วแต่ด้วยความเมาเขาก็ไม่ยอมท่าเดียวสุดท้ายเอาเข้าริมถนนแล้วก็เดินโซซัดโซเซไปแบบนี้มาเจออีกทีโดนรถเหยียบร่างเละชิ้นส่วนแหลกกระจายไปคนละทิศละทางเลยครับ
10 ได้ 9
ตกนะ
ตกดิ
เห็นไหมล่ะ
ก็สอบซ่อมต่อไปไม่เห็นเป็นอะไรเลย
ทำไมต้องซีเรียสชีวิตอะไรขนาดนั้นได้อะ
โอ้แค่2 คะแนนเนี่ยไม่มีผลต่อชีวิตเราเลยนะลูกแต่ว่าก็ต้องปรับทัศนคติของเขาให้ได้เข้าใจนะคะหรืออธิบายเพิ่มเติมว่าอะไรที่มันขาดตกบกพร่องกันไป อีกหนึ่งเหตุการณ์เดี๋ยวพาไปดูหนุ่มเกาหลีกันหน่อยโอปป้าพี่บอลชอบป่ะโอปป้า
โอปป้าต้องดูก่อนแนวไหน
แต่ครั้งนี้โอปป้ามาแนวรุนแรงอ่ะเพราะว่าโอปป้าจะมาง้อแฟนแต่พอง้อไม่ได้โอปป้าเตะกระจกกระจุยเลยค่ะ
<laughs>